ทำไม ทำกับลุงแบบนี้ล่ะท่านเทวดา เมื่อกี้ตอนล้างก็ยังแดดแจ่มอยู่เลยครับ ตอนที่เอามาล้างทีแรกก็แดดยังแจ๋อยู่เลยนะ ทำไมทำแบบนี้ล่ะท่านเทวดา มืดมาอีกแล้ว ก่อนจะล้างแดดแจ๋อยู่เลยครับ ล้างยังไม่ทันจะเสร็จเลย โอ้ ทำไมท่านเทวดาทำกับเราเช่นนี้ ไม่รู้ว่าลุงบ้าหรือเทวดาเพี้ยนเนี่ย ตอนแรกก็แดดแจ๋อยู่เลยครับ พอล้างเสร็จแค่นั้นแหละยังไม่ทันได้เช็ดเลย เออ มืดมาแล้ว ยังไม่ทันได้เช็ดเลยครับ <laughs> ให้มันได้อย่างนี้ท่านเทวดา ยังไม่ทันได้เก็บกระป๋องเลยครับ แบบนี้ จะไหวเหรอ เช็ดยังไม่ทันจะเสร็จเลย กินกาแฟไปก่อนแล้วกัน แดดแจ่มเลยตอนเรามาล้างทีแรก พอล้างเสร็จ ยังไม่ทันเรียบร้อยดีนะครับลงเม็ดมาละ ไม่รู้ว่าลุงบ้าหรือเทวดาเพี้ยน กาแฟครับ แก้เครียด อืม ทำไมถึงทำกับเราอย่างนี้ล่ะท่านเทวดา แบบนี้ก็ไม่ต้องเช็ดแล้ว เก็บถัง เมื่อคืนนี้ลงมาทั้งฝนทั้งลมกัน เหมือนต้นไม้ผมจะพังโค่นเลย ทั้งฝนทั้งลมครับเมื่อคืนนี้ ต้นทับทิม ต้นม่วงสาลีผมเมื่อคืนนี้โดนลมปั่น ต้นมะม่วงด้วย โดนลมปั่นครับ ต้นโมกตรงนี้ด้วย ดีนะไม่โค่น ยังไม่ทันจะเสร็จเลย เทวดาจ๋า ทำไมทำลุงแบบนี้ ก็เมื่อกี้ยังแดดอยู่เลยอ่ะ พอเอารถออกมาล้างแค่นั้นแหละ ผมยังเก็บถัง ยังไม่เรียบร้อยเลย เจ้าช่วย ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง โอ้ ให้มันได้อย่างนี้ เมื่อกี้ยังแดดแจ่มอยู่เลยนะครับฟ้าฝั่งนี้ยังสว่างอยู่เลย พอล้างแค่นั้นแหละ ล้างเสร็จยังไม่ทันได้เช็ดรถเลย มาแล้ว ฝน จัดไป หน้าฝนเข้าใจอยู่ครับแต่ว่าอย่าแดดหลอกกันสิ แดดมาแจ๋แจ๋หลอกให้ล้างรถ ล้างยังไม่ทันได้เช็ดเลย ไม่ต้องเช็ด พอกันที วันนี้ <laughs> ไม่ล้างแล้ว ไม่ล้างแล้วครับวันนี้ จิบกาแฟต่อ โอเคครับผมจัดไป ล้างรถ ทีไรเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย เทวดามาช่วย ท่วมแน่แบบนี้ หน้าบ้านเริ่มไหลไม่ทันแล้ว ตกแช่อยู่กับที่ครับ เทวดามาช่วยล้างรถครับวันนี้ เริ่มไหลไม่ทันแล้วครับ ท่วมนะแบบนี้ ถ้าตกแบบนี้อีกสักครึ่งชั่วโมงก็ท่วมแล้วมันไหลไม่ทัน น้ำเริ่มดันขึ้นแล้วครับ ฟ้าสว่างอยู่นะครับทางฝั่งนี้ฟ้าแจ้งแล้ว แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็มืดครับ น้ำคลองดันขึ้นโอ้แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียวเลย น้ำคลองดันขึ้นแล้วแป๊บเดียวขึ้นมาถึงนี่แล้วครับ